เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER นะครับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า King Legacy หรือ King สังกะสีเช่นเคยนั่นแหละนะฮะซึ่งวันนี้นะครับก็มีคน request เข้ามาว่าเอาผลอ่าผลแมกมาลงดันหน่อยนะครับเพราะว่าแมกมามันก็ทำอ่า skill เป็นวงกว้างนะครับก็เลยเขาเลยคิดว่าแมกมาเนี่ยสามารถลงดันแล้วจบดันเร็วนะครับผมก็เลยจะมาทดสอบในวันนี้นะครับว่ามันจะเร็วไหมนะครับจะได้เอาเข้าไปในหมวดหมู่ผลที่ลงดันเร็วที่สุดในเกมนะฮะโอเคนะโอ้โหทำไมแผนที่มันเปลี่ยนเหรอหรือว่าไม่เปลี่ยน หรือว่าเราไม่ได้มานานก็เลยรู้สึกอันนี้แปลกๆนะครับโอ้โหแต่ว่ามันแปลกๆจริงๆนะแผนที่นะรู้สึกมันแปลกๆเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเคยังไงก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบกันให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงเกมเนี่ยจะดังไหมนะครับถ้าดังขออภัยนะเดี๋ยวปิดให้ละกันนะฮะกลัวมันดังนั่นแหละนะโอเคเราเสียงเกมแล้วเราจะไปเลยนะครับซึ่งคนโลกเก่าเดี๋ยวนี้เขาแทบจะไม่ค่อยฟาร์มกันแล้วนะแบบฟาร์มประมาณห้าร้อยเวลห้าร้อยแล้วก็พากันไปตีบอสมนุษย์เงือกเพื่อเอาสมุดไปโลกสองนะเดี๋ยวนี้คือเขาทำกันอย่างนั้นจริงๆนะคือมีแต่คนขี้เกียจฟาร์มนะฮะคือจะหาของอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกเข้าไปก็จะขอแต่ trade นะครับจะ trade แต่ของคนอื่นเขาก็ประมาณนั้นแหละ trade ทั้งที่ตัวเองแบบเลเวลไม่พอนะครับแล้วก็ยังจะ trade สุดท้ายก็ trade ไม่ได้นะครับก็ต้องมานั่งฟาร์มเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยไปเข้าไปเลยเอาครับตอนนี้เราเข้ามาในดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวทีนี้นะครับผมขอไม่เปิดฮาคิแล้วกันครับลองทดสอบดูเพราะว่าผมกระโดดได้นะในรหัสนี้นะลองทดสอบดูว่าถ้าไม่เปิดฮาคิยังจะรอดไหมนะมามันผมว่า skill มันก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่หรอกนะนะมันก็คล้ายๆกับผลสั่นนะนะความกว้างของมันนะครับแต่ว่าที่ผลสั่นดีกว่าก็คือผลสั่นมันมี skill ulti ที่มันโหดไงแต่อันนี้มันเป็น ulti อย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมแต่ก็ต้องลองดูนะครับนะเพื่อที่จะเอามาอยู่ในหมวดหมู่ผลที่ลงดันเร็วนะฮะ โอเค wave หนึ่งก็เคลียร์ได้อย่างรวดเร็วนะก็ไม่มีอะไรมากหรอก wave หนึ่งนะครับใช้แค่หมัดต่อยก็น่าจะเคลียร์ได้เหมือนกันนะโอเคเราจะลองแค่ skill ตัว C นะครับว่ามันจะเคลียร์ได้ไหมอู้โว้โว้โอ้ยติดไฟด้วยเหรอโอเคแล้วก็ต่อยเข้าไปอย่างงี้โอเคอันนี้ใช่ต่อยปะวะแต่ว่าหมาล่าเนื้อแรงไหมนะอุ้ยหมาล่าเนื้อแรงนะนะครับแต่ว่ากับปั้นแม็กมานี่คือมันดูยังไงไม่รู้อ่ะดูหง่อยๆไม่รู้นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ดาบเลยนะเดี๋ยวเราจะใช้ดาบควบคู่ไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะทำเวลาหน่อยนะยิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill นี้คือมันต้องหามุมดีๆอ่ะถ้าไปยืนเฉยๆบอกเลยโดนไอ้พวกมอนนี่ตีตายเนี่ยนะฮะโอเค wave ที่เจ็ดมาตอนนี้ยังไม่ได้เพชรเลยสักก้อนนะครับ <laughs> ช่างมันนะฮะปึ๊บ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 เฮ้ยตอนนี้มันมารวมกันตรงกลางนะครับผมว่าน่าจะไวอยู่มั้งเนี่ยเฮ้ยไวอยู่นะครับพอมันมารวมกันตรงกลางนะโอเคเดี๋ยวเราจะใช้แบบ trick การรวมตรงกลางดีกว่านะครับน่าจะได้ผลดีที่สุดนะโอเคนะครับ skill อ่า skill แมกมาตกดาวตกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรีเร็วนะครับมานี่อย่างนี้เลยปึ๊บแล้วก็ลงไปโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับเฮ้ยจะไปเล่นไปนะถ้าเราหา trick ดีๆอย่างนี้ได้ก็น่าจะทำตั้งแต่แรกนะก็น่าจะไวนะครับนี่ไง skill แมกมาดาวตกคือรีไวมากนะครับก็อาจจะเป็นผลลงดันที่เร็วที่สุดในเกมอีกผลหนึ่งนะครับมาโอเค อืมเป็นไงโคตรไวเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะช้าซะละพอเราใช้ trick อันนี้แบบ trick ดั้งเดิมที่เราใช้กันประจำนะก็รวดเร็วเอาเรื่องเลยนะโอเคมารวมมาตรงกลางแล้วก็ ปึ๊บเข้าไปอันนี้เราถึงเบลล่าแล้วใช่ไหม ใช่เบลล่าไหม หรือว่าบอลล่านะครับไม่รู้นะครับแต่ว่ามันคือไอตัวอุ้ย เดลมี่อ่ะใช่ปะตัวกระโดดอ่ะ รู้ใช่ไหมนะครับ อาจจะเป็นซันจิไง ไม่รู้เหมือนกัน นี่ หัวทองทองนี่ด้วย ไอเดลมี่ก็หัวทองนะน่าจะเดลมี่อะไรตัวนี้ โอเคตีไป ไปได้มาหนึ่งเพชรนะครับ wave ที่เท่าไหร่ wave ที่สิบเอ็ดเราได้มาหนึ่งเพชรนะ wave ที่สิบดิได้ตอน wave ที่สิบโอเครวมมาตรงกลางนะครับ trick เดิมเลย ผมว่าน่าจะจบเร็วอยู่แหละนะครับเพราะว่าถ้าเรารวมตรงกลางเนี้ย นี่เอาไปปึ๊บยังไม่ตายนะครับต้องใส่เข้าไปอีก นี่ เพราะว่าผมแม็กมาเนี่ยใช้กับดาบฟินิกค่อนข้างที่จะยากเลยนะไม่รู้ดิมันก็แล้วแต่คนนะว่าจะยากไม่ยากนะใครที่เล่นเป็นประจำก็คงจะง่ายแต่สำหรับผมก็ถนัด ผลอื่นมากกว่า เช่นผลหิมะอะไรพวกเนี้ยนะ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่แรงแต่ว่ามันทำ damage แบบมันเผานะมันติด skill เผาด้วยนะครับก็เลยดีอยู่นะครับทำฮิตได้ด้วยนะดูดิฮิตแป๊บเดียวหกร้อยแปดสิบเก้าละโอเค wave สิบห้าบอสมานะครับรวมมาตรงกลางดีกว่า รวมมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วได้เวลาจีหอยไม่ใช่ละคนละเรื่องเนี่ยนี่เอาเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อยอุ้ย เกือบแตกนะฮะโดน skill คิงพันเข้าไปต่อยทีเดียวนี่คือเกือบตายนะครับ อืม โอเคมา เพราะต้องใช้ shift lock แล้วแหละถ้าไม่ใช้ shift lock ผมจะเล่นผลไอเนี้ยไม่ใช่ผลดิผมจะเล่นดาบฟินิกซ์ได้ลำบากมากนะครับ เคลียร์บอสได้เร็วอยู่นะเนี่ยถ้าไปเล่นไปนะครับผลนี่ โอเค โอ้โห skill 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 เยอะเยอะ จะเย็นโอเคนะครับเคลียร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ จะ wave ยี่สิบแล้วว่ะไวเอาเรื่องเลยนะเนี่ยอาจจะเป็นอีกผลหนึ่งที่ผมจะเอาไปใช้ตีเจ้านะครับเพราะว่ามันยืนบนน้ำได้นะผลนี้สำหรับบางคนที่จะไม่รู้นะผลนี้มันสามารถยืนบนน้ำได้นะอันนี้เผื่อเผื่อคนยังไม่รู้นะคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับคือ skill เนี่ยนะครับเราสามารถยืนบนน้ำได้นะเผื่อใครไม่รู้กับ skill อะไรวะ skill นี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับที่มันต่อยลงไปปุ๊บทีนี้มันจะสร้างเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยเราสามารถใช้แผ่นเนี่ยในการยืนบนน้ำได้นะครับก็เป็นอะไรที่โคตรโอ้เนี่ยผมบอกแล้วนะครับ skill นี้นะคือถ้าเราใช้ผิดที่นี่คือมันมันจะตีเราแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะเมื่อกี้ โอเค ดูเหมือนต้องใส่ฮาคิแล้ววะ เนี่ยตอนแรกกะจะไม่ใส่แล้วนะ เนี่ยต้องมาใส่มาชักมันนะครับ เดี๋ยวต้อง save save หน่อยละนะชีวิตสุดท้าย อย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับถ้าเราพลาดนิดเดียวคือเราจะโดนตีตายอย่างรวดเร็วนะครับไอ้ skill แมกมาดาวตกเนี่ยไม่ค่อยชอบฮาคิสังเกตเกมนี้เลยนะครับมันไม่รู้มันเป็นคนเดียวหรือเปล่านะแต่ว่ามันดูยากยังไม่รู้นะเนี่ยพอเปิดปุ๊บมันจะเป็นแบบ เนี่ยมันจะขาวหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วเวลา พี วี พี เราจะเห็นแบบทั้งคนทั้งมอนนี่จะขาวเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ที่จริงถ้าทำอย่างนี้ก็ทำแยกก็ได้นะแบบมอนสีฟ้าคนสีแดงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าน่าจะดีกว่า ตีบอสได้โคตรเร็วเลยนะครับแป๊บเดียวบอสตายแล้วตอนนี้แปดนาทีมาที่ wave ยี่สิบแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนแล้วกันนะครับผมเรียกไอ้พวกนี้ว่า creep นะผมชอบเรียกว่า creep ไม่ค่อยชอบเรียกว่ามอนอะไรนะเพราะว่ามันเป็นตัวกีกีนะครับก็เลยเรียกว่า creep นะ โอเค โว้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  นี่โอ้โหฮาคิ ฮาคิหาย ไม่รู้จะเคลียร์ตัวนี้เร็วไหมต้องทดสอบดูนะครับอาจจะเร็วมากๆเลย ตุ้มตายอู้ ไวนะเนี่ยนะถ้าเป็นเล่นไปนะฮะ wave ยี่สิบเอ็ดละเฮ้ยผมว่าจะลองใช้กระดาบรอนะครับดาบรอเนี่ยดาบของทาฟาก้าดีวอเตอร์รอนั่นแหละนะฮะนี่นะเอามาละ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวรวมมาตรงกลางแล้วผมจะใช้ดาบรอควบคู่กับผลแมกมาแล้วกันนะครับ อืม ฟึบแล้วก็ดาบรอฟึบอืมอุ้ยไว ไวนะเนี่ย เพราะดาบรอเนี่ยเริ่มจะช้าแล้วนะครับโอเคเราเปลี่ยนเป็นดาบฟินิกซ์คืนก่อน มา wave สุดท้ายแล้วนะครับมา เขาดูว่าจะถึงยี่สิบนาทีไหมนะครับว่าถ้าถ้ามันไม่ถึงยี่สิบนาทีเนี่ยมันเร็วกว่าผลหิมะอีกนะโอเคตอนนี้ไอตัวกระโดดตายไปแล้วนะครับนะเบรมี่ตายไปแล้วเหลือแต่โดฟามิงโก้ตัวเดียวแล้วตอนนี้มาดูกันครับว่าจะถึงยี่สิบห้านาทีไหมนะฮะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะนานเลยแหละนะแต่ว่าก็ต้องทำดูนะ โอเคครับตอนนี้โดฟามิงโก้ใกล้ตายแล้วนะครับภายในยี่สิบนาทีนี่แหละผมว่าน่าจะทันอยู่นะครับหรือไม่ก็ยี่สิบสองนาทีแหละเฮ้ยแต่ว่าทำไมโดฟามิงโก้ตีเราไม่เข้าเหรอไหนเอ้าตีเข้าเนี่ยแล้วเมื่อกี้ทำไมตีไม่เข้า ตกใจหมดนะเมื่อกี้เห็นมันแบบเป็นแสงฟุ้งๆนะนึกว่าโดฟามิงโก้ตีเราไม่เข้านะ ตกใจหมด โอเค ถ้าเป็นบอสแล้วตีไม่เข้านี่ก็จะ <laughs> เยี่ยมนะเยี่ยมไปเลยนะโอเค ภายใน ยี่สิบ นาทีนี้นะครับ โอเคนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ สามารถจบดันนี้ได้ ผมว่าน่าจะเร็วกว่าหิมะแหละแล้วผมจะขึ้นนะว่าหิมะกี่นาทีนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการใช้ผลแมกมาลงดันเนี่ย มันสามารถลงดันได้เร็วแค่ไหนก็สามารถเอาไปลองใช้กันเองได้นะครับสำหรับตัวผมนะครับ มันลงดันเร็วกว่าผลหิมะ สอง นาทีนะครับ เพราะว่าผลหิมะเนี่ยจบใน ยี่สิบสอง นาที หรือว่าใครที่มีดาบหรือเคียวอะไรเนี่ย ผลหิมะอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ คิดเห็นยังไง อยากให้ผมไปลองผลอะไรก็สามารถบอกได้ มีคนบอกให้ผมใช้ผลน้ำแข็งด้วย ผลสายฟ้าด้วย แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย มันมีบ๊ายบายไหมเนี่ยฮะ ไม่ได้ใส่มาเออมีนะนี่บ๊ายบายนะครับ